พอกลุ่มชนชั้นกลางที่ครั้งหนึ่งเคยมี ความคิดที่เป็นลักษณะปฏิวัติอยากจะเปลี่ยนแปลงปฏิรูปสังคมเนี่ยพอ
อืม
หลังเหตุการณ์ 6 ตุลาเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในหมู่อดีตฝ่ายซ้ายจำนวนมากในสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นปัญญาชนนักศึกษาซึ่งภายหลังมาทำงานกิจกรรมหรืองานวิชาการก็ตามเนี่ย
อ่า
ด้วยที่กลุ่มหนึ่งเข้าไปร่วมกับแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมมากขึ้นหันเข้าไปมีอุดมการณ์ฝ่ายขวามากขึ้น
อืมใช่
วันนี้พี่ปกป้องจะมาชวนเราคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าการคลี่คลายของความเปลี่ยนแปลงในหมู่ชนชั้นกลางที่เป็นฝ่ายซ้ายในอดีตเนี่ย
อืม
มันกลายมาเป็นกลุ่มที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมสมาทานแนวคิดแบบฝ่ายขวาได้ยังไง
เรากำลังคิดว่าในขบวนการเคลื่อนไหวทุกขบวนการทุกรุ่นทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันมีการลองผิดลองถูก
อืม
มันมีการแสวงหาแนวทางเพื่อให้มันสอดคล้องกับบริบททางสังคม ในช่วงเวลาที่พวกเขาหรือพวกเราเคลื่อนไหวกัน
อืม
สำหรับคนเดือนตุลามันมีอุบริบทมันมี กลไก ที่มารองรับได้เท่านั้น
อืม
ในยุคปัจจุบันมันมีรูปแบบของการสภาพสังคมที่มันรองรับที่มันแตกต่างกันอาวุธกลไกที่มันแตกต่างกันเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องถอดบทเรียนด้วย
อืม สวัสดีครับพบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับวันนี้อยู่กับผมต่อศักดิ์แล้วก็พี่ปกป้องนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับต่อศักดิ์
ครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับเรารายการที่บันทึกเทปเนาะผมเข้าใจว่าเทปนี้จะฉายใกล้กับวันที่ 6 ตุลาคมนะครับซึ่งก็คือจะเป็นวัน
อื ม
ครบรอบเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 เนาะ
อือหือครับ
ที่อย่างที่ถ้าทุกท่านติดตามประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็จะทราบอยู่แล้วว่าเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์ล้อมปราบ
ใช่
ที่ธรรมศาสตร์เนาะแล้วก็มีนักศึกษาจำนวนมากเสียชีวิตในวันนั้น
อือหือ
ใช่ไหมมีเหตุการณ์ความรุนแรงอันน่าสลด ในความทรงจำของประวัติศาสตร์ไทยแล้วก็มีนักศึกษาจำนวนมากเนี่ยก็หนีเข้าป่า
ใช่ อือหือครับ
เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนาะซึ่งถือเป็นหนึ่งในฝ่ายซ้ายที่มีความสำคัญในช่วงเวลานั้นแล้วก็ได้พยายามจะจับอาวุธลุกขึ้นสู้กับรัฐไทยเนาะเพื่อพยายามจะโค่นล้มอำนาจของรัฐไทยแล้วก็เปลี่ยนแปลงสังคมการเมืองไทยไปในทิศทางที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยต้องการในเวลานั้น
อืม ใช
ทีนี้ต่อเนื่องจากเทปก่อนหน้านี้แล้วก็ไลฟ์สดที่ผมเคยชวนคุยเรื่องชนชั้นกลางเนี่ยวันนี้ก็พี่ปกป้องจะมาชวนเราคุยถึง
่ อือหือครับ
ชนชั้นกลางในบริบทของประเทศไทยเนาะซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่ากลุ่มนักศึกษาปัญญาชน ที่เป็นฝ่ายซ้ายณเวลานั้นเนี่ยหลังเหตุการณ์ 6 ตุลาเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในกลุ่มชนชั้นกลางที่มีความสำคัญในสังคมไทยไม่ว่าจะมองจากมุมการศึกษาสถานะทางสังคมก็ตามวันนี้
อืมใช่ อืม
ที่จะชวนพี่ปกป้องคุยก็คือว่าเอ้ยชนชั้นกลางทั่วโลกเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาต่างๆทีเนี้ย พอกลุ่มชนชั้นกลางที่ครั้งหนึ่งเคยมี ความคิดที่เป็นลักษณะปฏิวัติอยากจะเปลี่ยนแปลงปฏิรูปสังคมเนี่ยพอหลังเหตุการณ์
อืม
6 ตุลาเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในหมู่อดีตฝ่ายซ้ายจำนวนมากในสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นปัญญาชนนักศึกษาซึ่งภายหลังมาทำงานกิจกรรมหรืองานวิชาการก็ตามเนี่ย
อ่า
ด้วยที่กลุ่มหนึ่งเข้าไปร่วมกับแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมมากขึ้นหันเข้าไปมีอุดมการณ์ฝ่ายขวามากขึ้น
อืมใช่
วันนี้พี่ปกป้องจะมาชวนเราคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า การคลี่คลายของความเปลี่ยนแปลงในหมู่ชนชั้นกลางที่เป็นฝ่ายซ้ายในอดีตเนี่ย
อืม
มันกลายมาเป็นกลุ่มที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมสมาทานแนวคิดแบบฝ่ายขวาได้ยังไงครับ
คือมันชอบมีคำถามเนาะโดยนักเคลื่อนไหวคนรุ่นใหม่ว่าเอ๊ะทำไมคนฝ่ายซ้ายที่ผ่านมาคนเดือนตุลาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ถึง
อืม อ้าว
อนุรักษ์นิยมเช่นนี้ในบางคนนะครับในบางคนที่มองว่าทำไมเขาเทิร์นขวาในเมื่อที่ผ่านมาเขาซ้ายมากแล้วหัวก้าวหน้ามากและกลายเป็นอนุรักษ์นิยมได้อย่างไร
อืม ในบางคน อืม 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 อืม
ซึ่งก็จากงานเขียนของอาจารย์สายชล สัตยานุรักษ์นะครับที่ชื่อพลวัตทางอุดมการณ์ของชนชั้นกลางไทยในคืนวันที่ผันแปรนะครับในเล่มนี้คือปี
อืม 2567ก็เพิ่งออกมาเมื่อ
พ.ศ. 2567
ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วครับ
ใช่ ใช่แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มีบทความที่ชื่อว่าการหวนกลับไปสู่อุดมการณ์อนุรักษ์นิยมของฝ่ายซ้ายจากบทความนี้ในจากตอนนี้ของหนังสือเนี่ยก็ คือทำให้เห็นได้ว่าที่ฝ่ายซ้ายกลายเป็นขวาหรือว่ากลายเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเป็นสภาวะของความอกหักจากพคท.
อืม
พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแล้วก็พออกหักปุ๊บเนี่ยก็เลยกลับไปหลงรักความเป็นไทย
อืม
ที่เป็นมายาคติที่เป็นอุดมคติอย่างที่เคยมีมาแล้วก็มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมในโครงสร้างสังคมของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าคนที่ออกจากป่ามาในช่วงป่าแตกเนี่ยบางคนก็ค่อยๆทยอยออกเนาะคือบางคนก็เขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์พคท.ว่าจากชีวิตที่เคยไปอยู่ในป่ามาไปอยู่ในพคท.มาเนี่ยมัน
อืม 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 อืม
หนึ่งมันมีความไม่เสมอภาคเกิดขึ้นในพคท.ด้วย
อืม อืม
มันมีการครอบงำของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อืม
ในพคท.กรรมการของพคท.บางคนเนี่ยก็เป็นคนจีนบ้างสื่อสารกันด้วยภาษาจีนแล้วก็มีความพยายามจะนำวัฒนธรรมวิถีชีวิตชาวจีนเข้ามาใช้กับสมาชิก
อืม อ่า
ที่เป็นชาวไทยที่เป็นนักศึกษาหลัง 6 ตุลา 2519 เข้าไปอยู่ในพคท.ในป่าอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบ
ก็เลยทำให้บางคนอึดอัด
มันอึดอัดแหมแค่ภาษา
อืม อืม
ก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วปะ
ก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วยังเอาวัฒนธรรมจารีตประเพณีแบบองค์กรของประเทศจีนมาบังคับใช้ในที่ไทยอีก
เราไม่กล้าใช้คำว่าจารีต
อ่าโอเค
<laughs> ในพคท.
อ๋อโอเคโอเคอืม
เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีการใช้วิถีชีวิตวัฒนธรรมละกันซึ่งจะเห็นได้จากงานเขียนของคุณบุญส่งชเลธรอะไรอย่างเงี้ยในหนังสือพิมพ์ข่าวไทยนิกรในปี
อืมอืม อืม ครับ
2522 นะครับผมก็โจมตีพคท.แหละว่าเหมือนแบบมีการครอบงำโดยเชื้อชาติจีนบ้าง
อืม
บทความของยุคศรีอารยะในปีเดียวกันคือช่วง 2522 ถึง 2523 เนี่ยก็เขียนเป็นบทความยาว มีหัวข้อหนึ่งก็คือไม่มีใครรักชาติไทยเท่าคนไทย อันนี้เราเริ่มเห็นกลิ่นบางอย่างของความเป็นเชื้อชาตินิยมบางอย่างแล้วก็คือนอกจากว่าจะบอกว่าพคท.เนี่ยถูกควบคุมโดยคนจีนอย่างเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยยังเขียนต่อไปด้วยนะครับว่าอันนี้เขาโขดมาเลยละกันว่า
อืม อืม
ไม่มีใครรักชาติไทยเท่ากับคนไทย แต่ละคนยังมีความผูกพันอยู่กับแผ่นดินไทยที่เขาเกิดอย่างแน่นแฟ้น
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยในบทความของคุณยุคศรีอารยะเนี่ยก็ยังพูดอีกนะว่าคนจีนเนี่ยจะมากุมปฏิวัติไทย
ครับ อืม
เขาทำเพื่อประเทศไทยเพื่อประชาชนไทยหรือเขาทำเพื่อประเทศจีนอันเนี้ยผมเข้าป่ามา2ปีเนี่ยต่อให้จะเป็นระยะเวลาที่น้อยก็ตามเนี่ยก็พอสรุปได้ว่า คนพวกนี้ผูกพันกับแผ่นดินจีนมากกว่าแผ่นดินไทย
อืม
อันนี้คือข้อวิพากษ์แล้ว อันนี้คือความอกหักเนาะ
อืม
แล้วเราก็มาดูว่าในช่วงที่ป่าแตกเนี่ยพคท.สมาชิกเก่าพคท.ออกมาเนี่ยเจออะไรบ้างนอกป่า
อืม ป่าแตกก็คือช่วงทศวรรษ2520
หนึ่ง กลางทศวรรษ
เป็นต้นมากลางๆอืม
แต่ว่าก็ค่อนข้างดีคลายมาตั้งแต่ก่อนกลางทศวรรษแล้วเนี่ยหนึ่งเลย
ครับ อืม ครับ อืม
ช่วงเวลาทศวรรษ2520เนี่ยนะก็คือว่ามีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์
200 ปี
200 ปีในปี
ครับ
2525 แต่ว่ารัฐไทยกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยสร้างบรรยากาศเฉลิมฉลอง200 ปีมาตั้งแต่ทศวรรษตั้งแต่พ.ศ. 2520 แล้ว
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือเป็นการปลูกฝังการนิยามความเป็นไทยแบบเอาเกาะรัตนโกสินทร์เอากรุงเทพเป็นศูนย์กลาง
อืม
แล้วก็บรรดาพวกสื่อต่างๆก็ผลิตซ้ำเรื่องของวัฒนธรรมไทยแบบนี้ อย่างเข้มข้นในช่วงทศวรรษนั้น 2. พระสงฆ์ปัญญาชนกระแสดีมากอย่างเช่นพุทธทาสภิกขุเอยป
อืมั
ญญานันทาภิกขุเอยเนี่ยที่พยายามจะ
อืม
สั่งสอนคนผลิตเผยแพร่ความรู้เชิงวิชาการกึ่งศาสนาพุทธที่นิยามว่าเป็นพุทธแท้ด้วยนะให้ออกแนวปัญญาชนจะไม่ใช่แบบว่าขมังเวทสายมูใดๆก็ไม่ใช่ไงก็แบบเป็นแนววิชาการมากๆแล้วก็พยายามจะนำพาสังคม
อืม อืม
ให้มันพัฒนามากขึ้นด้วยหลักธรรมทางพุทธศาสนาในช่วงเวลานั้นซึ่งกระแสดี
อืม อืม
ทำให้คนที่ออกจากป่ามาก็น้อมรับสมาทานกับอุดมการณ์เหล่านี้ไปด้วย
อืม ทั้งความเป็นไทยแล้วก็ความเป็นพุทธ
นอก
พยายามถูกเร่งเร้าในช่วงเวลานั้นแล้วคนออกจากป่ามาก็มาเจอสภาวะเหล่านี้พอดีอืม
ใช่ใช่ หลังจากอกหักนะพอมาเจอสิ่งเหล่านี้มันก็ช่วยปลอบประโลมเนาะขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงปลายทศวรรษ
อืม อืม
2520 เองเนี่ยเงินลงทุนจากต่างประเทศก็ไหลสู่ประเทศไทยอย่างเข้มข้น
อืม
เกิดอาชีพใหม่ๆเกิดตลาดใหม่ๆทั้งวงการบันเทิงวงการวิชาการ สื่อมวลชน NGO ใดๆอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยทำให้ คนที่ออกจากป่ามาเนี่ยได้ประกอบอาชีพในสิ่งเหล่านี้ที่ต่อศักดิ์ว่าเป็นชนชั้นกลางอ่ะ
อืม
เขาก็แบบไอ้ความเป็นชนชั้นกลางส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ขบวนการนิสิตนักศึกษามันชัดเจนว่ามันมาพร้อมกับการเติบโตของการมีมหาวิทยาลัยเพิ่มขึ้น
อืม
การถีบตัวเองจากชนชั้นอื่นมาสู่ชนชั้นกลางได้เนี่ยผ่านการศึกษามันก็มีไง
อืม
สิ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้ออกจากป่ามาก็สามารถประกอบอาชีพได้เป็นสื่อมวลชนบ้างซึ่ง
อืม
ได้ค่าตอบแทนสูงในยุคนั้นเนาะค่าตอบแทนสูงสามารถกำหนดวาระทางสังคมได้ติดตามตรวจสอบการทำงานของภาครัฐได้ด้วยขณะเดียวกันบางคนก็เป็น
อืม อืม
NGO
อืม
ต้องการจะเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยการที่เป็นนักจัดขบวนการเคลื่อนไหวการพัฒนาสังคมเอกชนใดๆจัดตั้งขบวนเพื่อพัฒนาให้ สังคมมันดีขึ้นช่วยเหลือผู้ที่เสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนี้บางคนก็เป็นนักวิชาการอาจารย์มหาลัยซึ่งเราก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีบทบาททางสังคมการเมืองอยู่เนาะ
อืม
บางคนก็จะเป็นขวาบ้างบางคนก็ยังซ้ายบ้างบางคนก็แบบอยู่เคียงข้าง
อืม
Prachatai มาตลอดเงี้ยซึ่งนักวิชาการอาจารย์มหาลัยในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลทางความคิดสูงนะครับแล้วก็ สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์โครงสร้างปัญหาแล้วก็ชี้นำแนะแนวทางออกในการแก้ไขปัญหาประเทศได้
อืม
นอกจากนี้เนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยการเลือกตั้ง มันก็เริ่มมีมากขึ้นเนาะมีการเลือกตั้งแบบผสมรัฐบาลผสมอะไรอย่างเงี้ยการเลือกตั้งที่มากขึ้นก็เลยทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาททางการเมืองภาครัฐมากขึ้นบางส่วนนอกจากเป็นนักรณรงค์แล้วเนี่ยยังไปเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองด้วย
อืม อืม
ซึ่งก็สามารถทำให้คนกลุ่มนี้เข้าถึงทรัพยากรอำนาจภาครัฐได้ทั้งทรัพยากรภายในรัฐสภาและนอกรัฐสภาด้วย
ก็พูดง่ายก็คืออันนี้สรุป
อืมอืม
ก่อนจะปิดเบรกนี้ก็คือ คนกลุ่มที่เคยเป็นอดีตฝ่ายซ้ายเนี่ยอกหักจากการเข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์เจอประเด็นที่ความเป็นจีนครอบงำ
นะฮะครับ ใช
พอ่อกหักเสร็จปุ๊บป่าแตกพรรคคอมมิวนิสต์ล่มออกมาเจอสภาวะบริบทสังคมไทยที่รัฐไทยมีการเร่งเร้าปลุกเร้าความเป็นไทยแบบที่เอากรุง่เทพเป็นศูนย์กลางรวมถึงมีการปลุกกระแสความเป็นพุทธแบบปัญญาชนแบบศีลธรรมนิยม
ใช เออ อืม
คนกลุ่มนั้นที่ออกมาที่เคยเป็นอดีตฝ่ายซ้ายก็มาเจอสภาวะทางอารมณ์ความรู้สึกและประเด็นทางสังคมแบบนี้รวม่ถึงก็ถูก
ใช
recruit เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสายงานที่มีการไต่เต้าทางในเชิงทรัพยากรตำแหน่งอำนาจหน้าที่ทำให้จากแต่เดิมที่มีความเป็นนักปฏิวัติอยากจะล้มล้างระบอบสังคมแบบที่มีเนี่ย
อืม
ก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ใช
ไทยแบบที่เป็นอยู่จากนักปฏิรูปก็กลายจากนักปฏิวัติก็กลายมาเป็นนักปฏิรูปที่ยอมรับระบบแบบที่เป็นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน
่ อืมอืม อาจจะเรียกว่ายอมรับได้บางคนก็อาจจะเรียกว่าอดทนได้เออ
ครับ อดทนได้โอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยประเด็นนี้กันต่อกับพี่ปกป้องครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา 79 บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ 35 บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา
สวัสดีครับกลับมาถึงช่วงที่ 2 ของรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับวันนี้อยู่กับพี่ปกป้องนะครับเราคุยกันถึงเรื่องอดีตชนชั้นกลางที่เป็นฝ่ายซ้ายทั้งหลายนะครับที่ครั้งหนึ่งเมื่อหลัง 6 ตุลาเนี่ยเคยเข้าป่าไปจับมือกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนาะเพื่อพยายามอยากจะปฏิวัติโค่นล้มระบอบของรัฐไทยแบบที่เป็นอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงสังคมแบบถอนรากถอนโคนเนี่ยพอถึงช่วงเวลาที่เข้าไปแล้วก็ไปเจอความผิดหวังอกหักจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนาะที่ถูกครอบงำโดยวัฒนธรรมจีนความเป็นจีนในนั้นแล้วหลังป่าแตกพรรคคอมมิวนิสต์แตกเนี่ยก็ออกมาเจอสภาวะสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงเนาะมีความเป็นไทยแบบที่รัฐไทยพยายามจะโปรโมทมีความเป็นพุทธแบบที่องค์กรศาสนาปัญญาชนสงฆ์ในช่วงเวลานั้นก็พยายามจะโปรโมท
อืมอืม อือหือครับ อืม อือหือ
รวมถึงคนเหล่านี้ก็เข้าไปสู่วงการอาชีพต่างๆเนาะที่พี่ปกป้องเล่าไปในช่วงที่แล้วไม่ว่าจะเป็น NGO นักข่าวนักวิชาการหรือกลุ่มงานในสายธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่ๆอันเป็นผลมาจากความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเนี่ยคนเหล่านี้แต่เดิมที่เคยเป็นนักปฏิวัติก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยแบบที่เป็นในช่วงทศวรรษนั้นเนาะแล้วก็จากเดิมที่เคยเป็นนักปฏิวัติก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นนักปฏิรูปแทนอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะไต่เต้าบันไดทางอำนาจทรัพยากรหรือบางส่วนก็อย่างที่พี่ปกป้องว่าคือก็ไม่ได้ยอมรับมาหรอกแต่ก็ต้องอดทนอยู่กับมันให้ได้เพราะไอ้ความใฝ่ฝันแนวทางของการเปลี่ยนแปลงสังคมแบบถอนรากถอนโคนแบบที่ตัวเองเคยเชื่อเนี่ยมันหายไปแล้วแล้วก็มองไม่เห็นทางเลือกแบบนั้นอีกก็ต้องยอมรับสังคมแบบที่เป็นอยู่แทนไม่ว่าจะเห็นด้วยกับมันหรือแค่อดทนอยู่กับมันก็ตามครับ
อืม อืม เรา
อืม
ไม่รู้มองโลกในแง่ดีหรือเปล่าแต่เราคิดว่าจากอ่านบทความของอาจารย์สายชลแล้วเนี่ยคนบางกลุ่มอ่ะที่เคยเข้าป่าไปคนเดือนตุลาบางคนเนี่ยเมื่อออกเข้ามาแล้วเป็นเหมือนปัจจุบันเนี้ย
ครับ อืม
เราคิดว่าเขาอาจจะ อยากจะเปลี่ยนเครื่องมืออยากจะเปลี่ยนอาวุธในการต่อสู้เพื่อสังคมที่ดีขึ้นก็ได้
อ่า จาก จำนวนหนึ่งอาจจะคิดแบบนั้นคือแต่เดิมเคยเชื่อว่าจับอาวุธสู้โค่นล้ม
อืม อืม เออ
ก็เปลี่ยนมาเป็นจับปากกาเข้าสู่โหมดการเลือก่ตั้งใช้ระบบองค์กรสถาบันที่อยู่ในระบบประชาธิปไตยแบบการเลือกตั้งเนี่ยแหละแล้วค่อยๆเปลี่ยนมัน
ใช บางคนก็เอาศาสนาพุทธเข้ามาเป็นเครื่องมือก็ได้บางคนก็อาจจะเหมือนแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบระบอบนั้นก็ได้เผื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ
อ่า อ่าใช่ อืม อ่าก็ เป็นการตีความที่ดีก็คือบางส่วนไม่ได้ยอมรับระเบียบอำนาจแบบฝ่ายขวาแต่เพียงแต่เห็นเครื่องมือใหม่ๆหลังจากออกจากป่ามาแล้วว่าเอ้ยมันมีเครื่องมือแบบอื่นๆนะ
อืม อืม
ที่อาจจะไม่ radical ถอนรากถอนโคนหรือเป็นฝ่ายซ้ายเหมือนแต่ก่อนแต่ก็ยังสามารถใช้เครื่องมือภาษาวาทกรรมใหม่ๆเหล่านั้นเนี่ยของระบอบทุนนิยมระบอบ Prachatai จากการเลือกตั้งเนี่ยเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปเปลี่ยนแปลงสังคมแบบค่อยเป็นค่อยไปได้เหมือนกันอืม
อืม เออ ใช่จากงานเขียนหลายๆชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คนที่ออกจากป่ามาเนี่ยเป็นนักสื่อมวลชนบ้างเป็น NGO บ้างเป็นนักเขียนบ้างเนี่ยก็อธิบายว่า
อืม อืม อืม
เริ่มยอมรับว่าที่ปัญหาความไม่เท่าเทียมเนี่ยมันก็อยู่ทุกอนูของสังคมทุกโครงสร้างสังคมอยู่แล้ว
เข้าไปพกทก็เจอ
ใช่ไม่ว่าขวาหรือซ้ายมันก็
อ่า อ่ามาถือซ้ายอ่า
มีความไม่เท่าเทียมความไม่เสมอภาคอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม
สิ่งที่จะยั่งยืนและจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวได้เนี่ยก็คือการมองเห็นคุณค่าของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อ่าโอเค
การมีจิตใจที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
อืม
การความเรียบง่ายสมถะและติดดินเนี่ยแหละมันอาจจะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้
อืม
ไม่ว่าจะในโครงสร้างสังคมแบบไหนกลายเป็นว่าคนที่เข้าป่าไป เหมือนไม่ได้ไปจับอาวุธแต่ไปธุดงค์แทนอะสำหรับเราอะคือแนวคิดแบบเนี้ยเออ
แต่คนพบสัจธรรมบางอย่าง แล้วออกมาจากป่าก็แบบตาสว่างเห็น
อืม
แนวทางใหม่ๆในการ เปลี่ยนแปลงสังคมในการทำเพื่อเพื่อนมนุษย์อ่า
เออ เออไปปักกลดแทนอะไรอย่างเงี้ยคือพอออกมาเนี่ยนักเคลื่อนไหวนักปฏิวัติทั้งหลายเนี่ยก็พยายามจะปฏิรูปสังคมในหลายๆด้าน
เออ อืม
แล้วก็แตกออกไปเป็นหลายกลุ่ม
อืม
นะครับบางกลุ่มก็เป็นกลุ่มชุมชนนิยม
อืม
ที่ต้องการจะฟื้นฟูวัฒนธรรมชุมชน
อืม
ต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ด้วยวัฒนธรรมชุมชนเนี่ยจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองกับอำนาจรัฐการขยายตัวของพวกกลุ่มทุนที่เข้ามาแย่งชิงทรัพยากร
ก็มีความซ้ายบางลักษณะอยู่ก็คือยังเห็น
ใช่ใช่ใช่
ทุนนิยมองค์กร
อืม
ข้ามชาติในลักษณะของที่เป็นองค์กรของทุนบางอย่างยังเป็นปัญหาอยู่
ใช
เพียงแต่ไม่ได้พึ่งพาเครื่องมือแบบองค์กรจัดตั้งปฏิวัติแล้วแต่หันกลับไปหาวัฒนธรรมชุมชนรากเหง้าชุมชน
่ อืม อืม
ในฐานะที่เป็นเครื่องมือใหม่ที่จะต่อต้านการเข้ามาของโลกาภิวัตน์ทุนนิยมและอำนาจรัฐที่จะเข้ามากำกับควบคุมชีวิตของคนท้องถิ่นแทนใช่ไหมก็ยังมีความซ้ายอยู่ในบางลักษณะอ่า
ใช่ บาง ใช่บางกลุ่มก็เหมือนแบบเป็นศาสนาพุทธเพื่อสังคม
อืม อืม
ก็คือแบบพยายามจะประยุกต์เอาหลักธรรมแนวความคิดศาสนาพุทธที่เรียกว่าพุทธแท้เนี่ย
อืม
เข้ามาสู่ชีวิตสังคมซะเพื่อที่จะต่อต้านเศรษฐกิจสังคมที่มันเป็นทุนนิยมเพราะว่าทุนนิยมเนี่ยมันจะทำให้เกิดความโลภความเห็นแก่ตัวความแข่งแย่งชิงดีและบริโภคนิยมเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเอาแนวความคิดแบบพุทธแท้เนี่ยเข้ามาปฏิรูปสังคมซะ
อ่า อืม
ซึ่งสองกลุ่มนี้กลุ่มชุมชน นิยมเนี่ยกลุ่มและกับกลุ่มศาสนาพุทธเพื่อสังคมเนี่ยเป็นกลุ่มที่แข็งแรงและทรงพลังมากในช่วงเวลานั้นหลังป่าแตกด้วยไงเพราะว่าเหมือนที่ต่อศักดิ์พูดเลยว่าสองความคิดเนี้ยมันก็ยังคล้ายๆกับเหมาอีซึมมันก็ยังคล้ายๆกับกลุ่มฝ่ายซ้ายที่ต้องการจะต่อสู้กับอำนาจรัฐที่มันไม่ชอบธรรมต้องการต่อสู้กับ
อืม อืมอืม อืม อืม
ระบบทุนนิยมที่มัน แย่งช่วงชิงทรัพยากรจากชาวบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่สอดคล้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สำนึกแบบนี้แหละมันก็
อืม อืม อืม
มีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดอุดมการณ์ที่เราเรียกกันว่าอนุรักษ์นิยมได้เพราะว่าหนึ่งไปยึดกับหลักคุณธรรม
อืม อืม
ความเป็นไทยความจารีตดั้งเดิมประเพณีที่ดีงามความสมถะ
อืม อืม อืม
เรียบง่ายติดดิน คุณธรรมแบบพุทธการเสียสละเพื่อคนที่ด้อยโอกาส
อืม อืม
การไม่เห็นแก่ตัวการมีน้ำใจการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและ
อืม
กลมกลืนไปกับธรรมชาติอีกทั้งยังบอกอีกว่า Prachatai เนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในพุทธศาสนา และวิถีประชาของชาวบ้านในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำให้คนมัน
อืม
มีคุณค่าเท่าๆกัน
อืม
อืม
พูดง่ายๆก็คือแต่เดิมเนี่ยพอออกมาจากป่าพยายามจะเปลี่ยนจับหาแนวทางใหม่ๆเพื่อสู้กับทุนสู้กับรัฐเนาะ
อืม อือหือ
ก็ไปจับเอาแนวทางวัฒนธรรมชุมชนท้องถิ่นนิยมชุมชนนิยมไปจับแนวทางแบบพุทธศาสนาซึ่งแต่เดิมก็ไม่ได้มีอาจจะไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ตัวเองกลายเป็นฝ่ายขวาอนุรักษ์นิยมแต่ด้วยภาษาโดยหลักการโดย
อืม อือหือ
วัฒนธรรมบางอย่างที่มันอยู่ในสองแนวทางเนี้ยมันทำให้ง่ายที่คนที่เข้าไปสังกัดสองแนวทางแบบเนี้ย
อืม
จะถูกดึงกลับไปให้มีความขวาเป็นอนุรักษ์นิยมมากขึ้น
อันนี้แค่ยกตัวอย่าง2 กลุ่มเคลื่อนไหวเนาะบางกลุ่มอาจจะมีที่ประเภทที่แบบว่าเข้าไปอยู่ในองค์กรสถาบันทางการเมืองภาครัฐเข้าถึงทรัพยากรแล้ว
อ่า ของแค่สองกลุ่ม อืม อืม ก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตในสายอาชีพมองเห็นืตัวเองที่จะมีอำนาจมากขึ้น
เอ อ อ ม
สะสมทุนได้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมนะการเปลี่ยนแปลงมันก็จะกระทบต่อสถานะความมั่นคงทางการงานของตัวเองได้เหมือนกัน
เออ เมื่อเทียบกันว่าอยู่ในห้องแอร์เป็นเทคโนแครตกลับไปอยู่ในป่า
อ่า อืม
อยู่ในค่ายมันอะไรมันสบายกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันแค่เนี้ยมันก็ทำให้มนุษย์เปลี่ยนแปลงความคิดและตัดสินการตัดสินใจใหม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งสำหรับเราแนวเนี้ยเนี่ยบทความเนี้ยของอาจารย์สายชลอ่ะเราชอบมากตรงที่มันบทความนี้มันเผยให้เห็นถึงความแตกต่างหลากหลายของคนเดือนตุลา
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ของฝ่ายซ้ายที่เคยเคลื่อนไหวในช่วง ตุลา2516ถึง19ว่าแบบ คนเขาหรือคนที่อยู่พคทเนี่ยว่า มันมีความคิดความอ่านที่มันแตกต่างหลากหลายกันไปหมดเลยเพราะว่าเมื่อเรากลับไปมองคนเดือนตุลาในณปัจจุบันเนี้ยหรือว่าในกลุ่มขบวนการเคลื่อนไหวปี63ก็จะมองว่า
อืม
บางคนก็จะมองว่าเป็นเหมือนแบบบุคลาธิสถานของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วเราก็จะมองว่าแต่ละคนเนี่ยหน้าตาเหมือนกันหมดแต่ความจริงแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยที่เข้าป่าและออกป่ามาเนี่ยมันก็มีความคิดที่มันแตกต่างหลากหลายมีเส้นทางมีอาวุธ
อืม อืม
มีสถาบันในการต่อสู้ทางการเมืองหรือขับเคลื่อนทางการเมืองและสังคมที่มัน ฉีกออกไปหลายๆแนว
อืม
ขณะเดียวกันน่ะที่เราดูก็ เราแอบแปลกใจนิดนึงว่าขบวนการเคลื่อนไหวชาวเดือนตุลาเนี่ย มันเป็นแนวคิดที่มันไม่ค่อยมี New Leftist
อืม
เข้มข้นจากอเมริกา
อืม New Left ในที่นี้คือจากแต่เดิมที่ไปโฟกัสกับกลุ่มกรรมกรแรงงานหันมาโฟกัสกับขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมรูปแบบใหม่ที่โฟกัสไปที่กลุ่มอัตลักษณ์คนตัวเล็กตัวน้อยคนไร้เสียงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรี
ไม่ได้ เออ เออ
LGBT กลุ่มสิ่งแวดล้อม
คนทำแท้งคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
กลุ่มคนผิวสีและอื่นๆคือ
เออ
อดีตพี่ปกป้องกำลังจะบอกว่าอดีตซ้ายไทยที่เข้าป่าและออกจากป่ามาเนี่ยมักจะไม่เห็นว่า turn เข้าไปสู่แนวทางแบบ New Left เท่าไหร่ใช่ไหม
มันยังเป็นเหมาอิซึมกันอยู่ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าบริบท
อืมอืม
ทางสังคมและการเมืองในช่วงเวลาหนึ่งของเอเชียเนี่ย
อืม
มันมีความคล้ายคลึงกันกับอำนาจที่มันกดขี่อยู่มันมาในรูปแบบใด
อืมอืม
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่า ในฐานะคนรุ่นใหม่ขบวนการ คนรุ่นใหม่อ่ะอาจจะต้องมานั่ง ดูขบวนการเคลื่อนไหวหรืออ่านบทความนี้หรืออ่านหนังสือเล่มนี้ทั้งเล่มว่าเราจะถอดบทเรียน คน6ตุลายังไงคนเดือนตุลายังไงด้วยเพื่อที่จะมาถอดบทเรียนขบวนการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่เหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยพวกคุณ
อืม
ก็มีความแตกต่างหลากหลายทางในรายละเอียดในเฉดในสเปกตรัมของอุดมการณ์ในขบวนการต่างๆเช่นเดียวกันแล้วมันจะไปแก้ไขปัญหาโครงสร้างสังคมยังไงบ้าง
อืม อืม
นับจากนี้ไปเรากำลังคิดว่าในขบวนการเคลื่อนไหวทุกขบวนการทุกรุ่นทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันมีการลองผิดลองถูก
อืม
มันมีการแสวงหาแนวทางเพื่อให้มันสอดคล้องกับบริบททางสังคมในช่วงเวลาที่พวกเขาหรือพวกเราเคลื่อนไหวกัน
อืม
สำหรับคนเดือนตุลามันมีอุบริบทมันมี กลไก ที่มารองรับได้เท่านั้น
อืม
ในยุคปัจจุบันมันมีรูปแบบของการสภาพสังคมที่มันรองรับที่มันแตกต่างกันอาวุธกลไกที่มันแตกต่างกันเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องถอดบทเรียนด้วยเพราะว่าสุดท้ายยกตัวอย่างม็อบปี
อืม
63 ผ่านไปอีก10ปี เราก็อาจจะกลายเป็น บท ตัวบทหนึ่งของงานวิชาการให้ถูกศึกษาว่าแต่ละคนแต่ละองค์กรแต่ละขบวนการเคลื่อนไหวมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อืม
เช่นเดียวกัน
โอเค
ที่สำคัญเราคิดว่าการถอดบทเรียนของขบวนการอ่ะเป็นสิ่งสำคัญมาก
อืมโอเคครับวันนี้ก็หวังว่าจะ enjoy กับเรื่องที่พี่ปกป้องเล่าเนาะเกี่ยวกับเรื่องอดีตฝ่ายซ้ายของไทยที่หลังออกจากป่าแล้วเนี่ยมีการผันแปรไปในแนวทางที่ดูเหมือนกับถูกตีความว่ามีความเป็นอนุรักษ์นิยมมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะก็พี่ปกป้องก็ทิ้งประเด็นชวนคิดเอาไว้หลายเรื่องในช่วงท้ายนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามรายการหมายเหตุประเพทไทยได้ทุกคืนวันอาทิตย์เนาะก็เราจะสลับเทปกับไลฟ์แบบที่ทุกท่านทราบนะครับวันนี้ผมกับพี่ปกป้องต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ